สวัสดีครับ Adobe Lightroom Classic Classroom นะครับ ในวันนี้เป็นตอนแรกโดย Photo School Thailand เนี่ยจะสอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับ จนสามารถแต่งภาพได้เป็นนะครับ เพื่อให้ทุกๆคนที่ดูคลิปในตอนนี้แล้วก็ดูไปถึงตอนจบเนี่ยสามารถที่จะแบบถ่ายภาพแล้วก็เอาภาพเหล่านั้นมาตกแต่งให้สวยได้ตามที่เราต้องการนะครับ โดยเวอร์ชัน Classic เนี่ยจะใช้ในเครื่องแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่อง Mac ของเรานะครับ ซึ่งเครื่องมือเนี่ยมันจะมีครบแล้วเราสามารถใช้เมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดในการสั่งงานได้ครับก็หวังว่าวิดีโอซีรีส์นี้นะครับจะช่วยให้มือใหม่หลายคนที่อยากจะแต่งรูป หรือว่าอยากจะทำงานถ่ายภาพแล้วก็แต่งรูปให้มันจบด้วยตัวเองนั้นสามารถที่จะดูวิดีโอนี้แล้วก็ฝึกใช้รับรองว่าคุณสามารถที่จะแต่งภาพแบบมืออาชีพได้แน่นอนครับ ในข้อแรกนะครับ Adobe Lightroom คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตัวซอฟต์แวร์ตัวหน้าจอกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ Adobe Lightroom เนี่ยก็คือตัวซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมหรือว่าแอปนะครับที่ใช้ในการแต่งภาพเนาะซึ่งความสามารถเขาเนี่ยจะมีความสามารถในการจัดการไฟล์ต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเรามีรูปภาพอยู่เยอะนะครับ ถ่ายไว้หลายปีหรืออะไรเงี้ย เราสามารถที่จะแยกหมวดหมู่ของไฟล์ไว้ได้นะครับ แล้วก็มีระบบในการจัดการไฟล์ที่ละเอียดนะครับ เหมาะกับมืออาชีพเลย แล้วก็ซอฟต์แวร์เนี้ยออกแบบมาให้สำหรับมือใหม่ใช้ได้ดีมากนะครับอ่ะลองดูตัวอย่างกันนะครับ ก็คือว่าหน้าจอเขาเนี่ยจะมีสัดส่วนที่แบ่งการทำงานอย่างชัดเจนนะครับ ภาพ preview ทุกอย่างเนี่ยก็จะแบบกดแล้วมองเห็นเลยเห็นไหมครับโหลดเร็วมากนะครับ แล้วก็เวลาเราจะตกแต่งภาพเนี่ยเครื่องมือต่างๆ จะถูกแบ่งไว้เป็นหมวดหมู่นะครับยกตัวอย่างเช่น ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดใช่ไหมครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวภาพใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ด้านล่างก็จะเห็นว่าภาพแต่ละภาพที่เราจะทำงานมันมีอะไรบ้างเนาะ เวลาเอาเมาส์ไปวางเนี่ยภาพมันก็จะเปลี่ยนตามเห็นไหมนะครับ ในส่วนด้านขวานะครับ ถ้าเรากดตรง develop เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นส่วนในการตกแต่งภาพนะครับ แต่ละเครื่องมือเขาจะแยกหมวดการทำงานไว้แบบชัดเจนมาก เพื่อให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายที่สุดนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ส่วนของการจัดการความสว่างเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้านบนเลยนะครับ ถ้าผมอยากลดความสว่างเพิ่มความสว่างอะไรเงี้ยตัวโปรแกรมก็จะแบบรวมเครื่องมือที่ใช้งานสะดวกสะดวกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าถ้าเราอยาก crop ภาพอะไรเงี้ยเราสามารถกดด้านบนได้เลย มันเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้เราเนี่ยครับสามารถทำงานได้สะดวกนะครับ แล้วก็เร็วที่สำคัญคือมืออาชีพก็ใช้ด้วย เพราะงั้น Adobe Lightroom เนี่ยจะช่วยให้มือใหม่สามารถเริ่มต้นแต่งภาพได้เก่งแน่นอนครับ ในข้อที่2นะครับทำไมเราถึงต้องใช้ Adobe Lightroom นะครับ เหตุผลก็คือว่ากล้องดิจิตอลนะครับ อย่างกล้อง mirrorless ที่ผมใช้อยู่นะ มันจะมีไฟล์พิเศษที่กล้องเขาทำได้ เรียกว่า RAW ไฟล์นะครับ หลายคนอาจจะเคยรู้จักแล้วนะครับ ไฟล์ RAW เนี่ยจะเป็นไฟล์ข้อมูลขนาดใหญ่มากๆนะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใช้ในการตกแต่งภาพ หรือว่าปรับปรุงแก้ไขภาพให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ เรากลับมาดูที่ตัวโปรแกรมตัวซอฟต์แวร์ Lightroom ของเรากันนะครับ พอเข้ามาดูเนี่ยคุณจะเห็นว่ามุมซ้ายบนนะครับ มันจะมี ชื่อรูปภาพนะครับ แล้วก็ตามด้วย dot นะครับ orf นะ อันนี้เป็นไฟล์ภาพของกล้อง Olympus ที่ผมเคยใช้นะครับ ไฟล์ตัวนี้คือ raw ไฟล์นะครับ ยังไม่ใช่ไฟล์ภาพจริงๆนะ เรายังเอาภาพตัวนี้ไปใช้ไม่ได้นะ มันเป็นไฟล์ข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งต้องใช้ตัวซอฟต์แวร์เฉพาะทางนะครับ ในการมาอ่านไฟล์นี้ และใช้ในการตกแต่งไฟล์นี้ หรือว่าปรับปรุงไฟล์นี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะเอา raw ไฟล์เนี่ยจากสีมันติดส้มๆเหลืองๆนะครับ ผมอยากแก้ให้มันสว่างขึ้นนะแล้วก็ปรับจากสีเหลืองให้มันติดสีฟ้าหน่อยๆนะครับ ให้สีมันตรง อย่างเงี้ยต้องใช้ raw ไฟล์นะครับ เพราะว่าไฟล์มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีข้อมูลที่แก้ไขได้เยอะ และ 2 คือมีซอฟต์แวร์ที่เก่งในการจัดการไฟล์นี้นะครับ Lightroom ก็คือ ต้องใช้ในการจัดการรูปภาพแล้วก็ไฟล์พวกนี้แหละนะครับยกตัวอย่างอีกรูปหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมอยากแก้ไขภาพสีเพี้ยนๆอย่างเงี้ย จากติดฟ้าๆให้เป็น สีธรรมชาตินะครับ เราก็สามารถใช้ Lightroom ในการแก้ไขภาพได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพไหนเราสามารถใช้ Lightroom จัดการพวกนี้ได้หมดเลย เพราะงั้นนะครับ เหตุผลที่ต้องใช้ Adobe Lightroom ก็คือว่า 1 นะครับ สามารถที่จะอ่าน RAW ไฟล์ของกล้องเราได้นะครับ 2 คือมีความสามารถเก่งพอที่จะจัดการไฟล์ของเราเนี่ยให้ออกมาดูดีได้ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครมีคำถามว่าทำไมต้องใช้ Lightroom คำตอบก็คือ 2 เรื่องนี้แหละครับ ข้อที่ 3 นะครับ Adobe Lightroom ใช้งานยากหรือเปล่านะครับ หลายคนถามผมมาเยอะมาก ผมต้องบอกอย่างนี้เลยครับ ใช้ไม่ยากเลย ใช้ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ตัว Lightroom เนี่ยเขาเข้าใจคนใช้โปรแกรมแต่งภาพแล้วก็คนถ่ายรูปมากๆ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้สำหรับคนทำงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็คนที่ใช้มือถือเนาะ Adobe Lightroom Mobile Classroom ที่ผมสอนไปปีที่แล้วนะครับ ก็สอนเกี่ยวกับแต่งภาพด้วยมือถือก็ใช้ Lightroom เหมือนกัน เพราะงั้น Lightroom ใช้ไม่ยากนะครับอ่ะผมมาดูเวอร์ชันในเครื่องคอมกันบ้าง ผมจะลองแต่งภาพให้ดูเลยนะครับอ่ะผมจะใช้ภาพแบบ ปกติของผมนี่แหละ แล้วก็แต่งภาพเป็น preset นะผมสามารถใช้สีที่ผมมีได้นะครับ สามารถเลือก preset สีที่ผมต้องการได้เหมือนกัน แบบนี้นะครับ จากภาพ ปกติให้ดูสวยก็ทำได้เห็นไหมครับ หรือว่าจะแต่งภาพแบบละเอียดด้วยมือของเราไม่ต้องใช้ preset ก็ทำได้นะผมยกตัวอย่างภาพเอาภาพไหนดี ภาพที่มันดูมืดๆหน่อยแล้วกัน อย่างนี้ ผมอยากทำภาพ ลุงคนนี้ที่ขับแท็กซี่เนี่ยให้เป็นภาพแนว cinema เนาะผมก็ crop เป็น 16:9 เลยนะครับ อย่างนี้ ปรับภาพจากตรงเอียงๆให้ตรงๆนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมแก้ไขความสว่าง สว่างไปก็ปรับให้มันมืดลงมาหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมแล้วก็ยังไงอีกแต่งอะไรอีกดี ใส่ขอบมืดๆให้หน่อยนะครับให้มันดูน่าสนใจเพิ่มขึ้น เนี้ยนะครับ ดูก่อนหลัง เป็นไงนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ของ Adobe Lightroom เนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็เป็นแอปที่แบบเรียกว่าไงดี คนใช้เยอะสุดนะครับ ทั้งมือสมัครเล่นแล้วก็มืออาชีพ แล้วก็โปรแกรมเนี่ยมันโหลดเร็วนะครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกนะครับ หรือว่าผมจะใช้ preset ใส่เข้าไปในภาพก็ได้ให้มันเป็นแบบเป็นสีแบบที่ผมต้องการ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะมีอมเขียวนิดนึง อย่างเงี้ยนะครับ คือมันใช้งานง่ายมากนะครับ ดูภาพก่อนหลังสิ เป็นไง ก่อนถ่าย ก่อนแต่งหลังแต่ง เห็นไหมครับ อันนี้คือใช้ง่ายมาก อ่ะ ลองอีกรูปหนึ่งแล้วกัน ถ้าถามว่าใช้ยากไหม เดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกัน เอารูปไหนดี เอารูปที่มันมืดๆหน่อยแล้วกันเนาะ จะได้แก้ไขภาพได้ อย่างรูปนี้นะครับ ดูแล้วโอ้โหมืดเลยนะครับ ดูจาก histogram แล้วมืดเลย ผม crop เป็น 16:9 ก่อนแล้วกัน อยากได้ feel แบบ ภาพยนตร์นิดๆนะครับ เนี่ย crop ภาพ แล้วภาพมันเป็นไง ภาพมันมืดใช่ไหม ผมขอเลือก สีที่ชอบก่อน ลองสีจัดๆดู โอ้ สีจัดไป ทำไงกด ยกเลิกได้นะครับ อ่ะ ปรับให้สว่างขึ้น ฟืบ ภาพนี้ noise อาจจะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าผมถ่ายแบบตอนนั้นมืดมาก แล้วก็ลองมาลด noise ในภาพดูนะครับ อันนี้ผมเอาภาพที่แบบ มีปัญหาหนักๆเลย noise reduction อยู่ไหนเอ่ย ข้างล่างนะครับ โอเค ลดเกณฑ์ลง noise reduction ปึ๊บ อาจจะเพิ่มเยอะหน่อยเพราะว่ารูปนี้มันค่อนข้างแย่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ดูภาพก่อนหลัง เห็นไหม ซึ่งตัวนี้มันมีเครื่องมือในการจัดการทั้งหมดนะครับ ถ้าใครคิดว่ามันใช้งานยากไม่ยากเลย แต่ว่าวิธีใช้เนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนี้ไปถึงตอนจบนะครับ ผมขอสรุปตอนนี้ไปแล้วกันก็คือว่า Lightroom ใช้ไม่ยากครับ แล้วก็เป็นซอฟต์แวร์ที่มืออาชีพหรือมือสมัครเล่นใช้เยอะที่สุดเลยครับ โอเคครับ เรามาสรุปกันกับ Adobe Lightroom ในตอนแรกนะครับ ว่าเราได้อะไรไปบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือว่า Adobe Lightroom คืออะไรนะครับ ก็คือตัวซอฟต์แวร์ในการตกแต่งภาพนะครับ อันนี้เวอร์ชันที่เราสอนเป็นเวอร์ชันที่ใช้บนโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mac หรือ Windows ก็มีให้โหลดทั้งนั้นนะครับ เราสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ 2 ก็คือว่าตัว Lightroom เนี่ยทำไมต้องใช้ก็คือมันใช้อ่านพวก RAW ไฟล์จากกล้องดิจิตอลหรือกล้อง mirrorless ของเรานะครับ RAW ไฟล์เป็น RAW เป็นไฟล์ข้อมูลที่มันมีขนาดใหญ่มาก แล้วก็เหมาะกับการเอามาตกแต่งให้มันแบบได้ภาพที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นเนาะต้องใช้ซอฟต์แวร์เฉพาะทาง พอใช้ Lightroom ปุ๊บ มันแต่งได้ง่ายนะครับ แล้วก็โปรแกรมมันโหลดเร็ว มันใช้งานได้แบบเต็มที่มากๆนะครับ สุดท้ายคือใช้ยากไหมใช้ไม่ยากเลยอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจ ติดตาม Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้แบบตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้ครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบแบบละเอียดให้เลย เอาเป็นว่าฝากกดติดตาม Photo School Thailand ให้หน่อยครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เนาะ เดี๋ยวผมจะเข้ามาอัปเดตการสอน Adobe Lightroom Classic Classroom ครับ ติดตามในตอนหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์สอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Lightroom นะครับสำหรับวันนี้ต้องฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ